อภัยมณีที่หนียักษ์
ฝ่ายพระอภัยมณี ที่นียักษ์ กับลูกรักเงือกน้ำเอ่ยมาตามขึ้นเอ่ย
บรรลุทางกลางชลาได้ห้าคืน
บรรลุ ทางกลางชรา
เสียงทะมึนดัง
ได้ห้า
มาข้างหลังดังสะเทือน
คืนเอ่
เสียงทะมึนมาข้างหลังดังสะเทือน
ย เสียงชะบือมาข้างหลัง นาง สะเทือน พ่อเงือกจ๊ะ
จ๋า
พาฉันมา ถามเงือกว่าไฉนจึงไหวหวั่น นู่นไงข้างหลัง สราตันลมใหญ่ก็ไม่เหมือน ไม่เห็นแสงสุริยันตะวันเดือน ไม่คาดเคลื่อนมีแต่คลื่นเสียงคลื่นโครมอันนั้นพายุใช่ไหม
ช้าก่อน พระอภัย สิ่งที่พระอภัยพูดมาทั้งหมด
ข้าไปเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้า
ผีเสื้อมาแล้ว
เดาไม่ผิดพระเจ้าค่ะ
เป็นใคร
ว่าสิ่งที่เห็นนั้น
คำ
นั่นก็คือแม่ผีเสื้อสมุทร
ผีเสื้อตามมา
พ่อจ๋าแม่จ๋า
โอ้ยขนลุกเลย
แม่ตามมาใช่ไหมล่ะไอ้หนูดีใจจังเลยไม่ได้
แม่ตามมาเร็วรีบรีบหนีรีบหนี ทำไมอะ
เอางี้พ่อ พ่อจ๋าพ่อน่ะไปกับแม่เงือกก่อนไอ้หนูว่าจะไปตามแม่จะไปฝังแม่เอาไว้นะนะจ๊ะพ่อจ๋านะ สีสมุทรไม่กลัวกับหัวล่อ
ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ลูก
ลูกไม่ขอจากองค์อย่าสงสัยเมื่อมันดามาตามไอ้หนูจะห้ามไว้พาจะไปก่อนข้าอย่าปาลม
ไม่ได้หนูจะคอยลอยตามแต่ห่าง
ไม่ได้ไป หนูจะคอยลอยตามเอ้ยอยู่ห่างห่าง
ไปไม่ได้ช่วยแล้วช่วยช่วยช่วยห้ามไว้
ไม่ได้เลยอยู่ห่างห่างเอ้ยข้าไป
ไปไม่ได้ลูก ไปไม่ได้ ไม่ได้ลูก
พระเพล
อดจอลงไปไม่ได้
ชอบวัน
ละครชาตรีน้องพาออมห้ามไว้ก็ไม่
ไป
ไว้
สินสมุทรหยุดอยู่ดูนางยักษ์
สิสมุทรหยุดอยู่ดูนางยักษ์เออ
เห็นผิดพักมารดาน่าสงสัย
ดูนางยักษ์ดูผิดพัก มารดา เออ น่าสงสัย
และเห็นแม่แต่ลูกนิมิตไว้
เห็นแม่แต่ลูกนิมิตไว้เอ้ย
สงสัยใจออกฝากลางคงคา
นิมิตไว้ สงสัยเข้าฟ้า
ออก กลางคา
กลางคงคา เฮ้ พ่อนั่นก็บอกกับไอ้หนูว่าว่าแม่ของไอ้หนูมาแต่หนูไม่เห็นมีแม่เลย
สินสมุทรสินสมุทรแม่มาแล้วลูกอยู่ไหนนะลูกมาหาแม่แล้ว
ตัวอะไรวะ อุ้ยนั่นตัวอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย ร้องหาตามภาษาเป็นทารก มึงสัตว์บกหรือสัตว์น้ำดำดักหนาเดี๋ยวกระโจกโคกขาตามเรามาจะเล่นท่าขาไหนจะใครรู้เว้ย
ดู
เฮ้ยมึงตัวอะไร
อ้าว
ตัวอะไรเนี่ย
ว้าว ไอ้หมุดไอ้หมุดลูกตายแสดงว่ามันต้องพาผัวเราหนีมาพระอภัยต้องอยู่แถวนี้เจอลูกก็ต้องเจอผัวหมดหมดมาหาแม่แล้วมากินนมต่อต่อ
โอ้ หัวน้องดำขนาดนั้นหนูไม่กินหรอก
ตายมึงรู้ได้ยังไงเมื่อเช้าแม่ขัดแล้วนะลูก
เหรอ
อืมไม่มีใครดูดแม่นานแล้ววะ
ดูหน้าตาสิเขี้ยวกระบะอยากปากก็แยะ
โอ้โห ไอ้ลูกเลวทำทำมันมึงหน้าสวยแย่เลยนะ
ลูก มามาเป็นแม่หนูเมื่อไหร่
มึงก็แม่อ้าว
ฮะมาเป็นเมื่อไหร่
หมด แม่ผีเสื้อเป็นแม่ของสินสมุทร
โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ของไอ้หนูรูปร่างหน้าตาสาสวยไม่ได้ตัวดำวิดหวี
เออ เออใช่
นมโตไม่อย่างอะไรอ่ะนึกเลยว่านางอะไรไป
สินสมุทรฟังแม่นะลูกแปลกหรือแม่คือพระมารดอนแม่นั่งนอนอยู่ในถ้ำแม่จำแรง
เหรอ
แม่เดินทางอย่างนี้จึงนิมิตรูปจึงผิดไปกว่าเก่าเจ้ายาแนงเนี่ยคือแม่ที่แท้จริงแต่ตอนที่อยู่ในถ้ำนั้นแม่แปลงตัว
เหรองั้นเธอก็เป็นคนหลายกระดองอะสิ
เชื่อไหม กระดองเดียว
ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่แม่หนูแกมาโกหกเลย
ฟัง
ฟังอะไรเอาฟังอะไร
ฟัง
อ่ะลองเรียกได้
สินสมุทรลูกเอ้ย
จ้า
น่ะเห็นไหมอะโธ
แม่หนูจริ่งๆด้วยอ่ะ
มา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 ให้แม่กอดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ไม่
สงสัยอะไร อะไรมาจากไหน
ไหนพ่อมึงอะ
ฮะ
เจอสินสมุทรก็ต้องเจอพ่อเจ้าพระอภัยแล้วนี่มีเจ้าคนเดียวแล้วพ่อไว้ไหน
จะบอกให้ฟัง
เอาพ่อไว้ไหนแสดงว่าคนอื่นพาไปไม่ได้นอกจากมึงใช่ไหมมึงพาพ่อหนีใช่ไหม
แม่ แม่รู้ได้ยังไง
มึงลูกกูอะ
เหรอแม่
เออ
พ่อนะเขากลัวแม่
เออ
เขาวิ่งแอบอยู่ซอกหินนะ
โอ้ใช่แม่มานี่เสียงอึกทึกคึกโคมเขากลัวเขาเลยต้องหลบ
ใช่มาโคคาม มายังอะไรนะ
นี่พาแม่ไปหาพ่อแม่หิวพ่อลูก
ตามหนูมาวิ่งตามหนูมา อะไรหิวพ่อเขาก็กินข้าวกลางวันกินพ่อได้ไงพ่อก็ตายอะสิ
เมื่อเช้าแม่ไม่ได้กินตื่นนอนมาแม่หวงหลับหลับตีสามแม่ก็กินกาแฟมาหนึ่งแก้วพอมาถึงนี่สำลีให้คาราบาวแม่อีกขวดหนึ่งแล้วก็มีคนเลี้ยงเอ็มแม่ก็กินเอ็มไปอีกสองขวดเป็นสามแม่ยังไม่ครบเจ็ดเลยลูก
เหรอ เหรอ เหรอไม่เป็นไรแล้วแม่ตายก็ตายไปเถอะไอ้หนูไม่เสียดายหรอก
มึงก็ต้องร้องไห้เป็นคนแรกแหละ
ไม่ร้องไห้เสียเวลาหรอก
ไหนพ่อมึงอะ
เอาวิ่งตามหนูมาวิ่ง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 เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ถอยหลังถอยหลังก่อนสิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไปตามตูดทำไมเล่าเอาถอยหลังถอยหลังเอาเดินหน้าเดินหน้าเอาข้ามเขาข้ามน้ำข้ามทะเลโฮมโฮมโฮมถึงแล้วว้าว
อ่ะถอยถอย
ไอ้แม่ชิบหาย ชนหนูทำไม
นานาเน่วนหลายรอบจัดพ่อมึงอะกูรู้กูรู้ หมด
นาย
เองเป็นลูกแม่แม่อาบน้ำร้อนมาก่อนเอาพ่อไปไหนบอกมา
เหรอ แม่มานี่
อย่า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 จะทำมาทำมาไปเป็นใครสือ
มาเช็ดเทียนพ่อวิ่งไปวิ่งมาเขากลัวแม่ขึ้นเขาไปแล้ว
โอ้พ่อมีเชื้อกบมา
ก็เชื่อแม่นั่นแหละ
กระโดดไวอะกระโดดไวอะ
เออ
ขึ้นไหน
นู่น
มึงคิดบ้างไหมว่าเขาเนี่ยมันลูกใหญ่แล้วก็มันสูงแล้วมึงตัวนิดมึงขึ้นได้แล้วแม่ตัวเท่าใหญ่โตขึ้นได้เลย
ถ้าพ่อถ้าแม่รักพ่อแม่ก็ต้องขึ้นตามพ่อได้
เอาขึ้นไป
เอาไปก้าวมา ก้าวมา
นี่
ก้าวมา ก้าวมา แล้วก่อน
เห็นไหมแม่ตัวมันยังล้มเลยอะ
แล้วก่อนแม่
ตัวมันยังล้มเลยอะนับภาษาอะไรแล้วกูตัวโตแล้วกูตัวโต
แม่เมื่อวานซืน เตียงมันสูงไป
ไหน
เนี่ยเนี่ยขึ้นมา
พ่ออยู่บนนั้น
ขึ้นมาขึ้นมา
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ
เห็นยังเห็นยัง
อึ๊บนี่แน่ ฮ่าผ้าไผ่จุกขาผีเสื้อไหว้ค่ะ มึงให้กูไหว้ตูด
อ่ะทำไมล่ะไอ้หนูก้มดูอะไรต่ออะไรแม่มาไหว้ตูดทำไมล่ะ
แล้วไหนพ่อมึงอะ
อ้าว แม่ห่วงก้าวช้าขาสั้นนะ
เออ
พ่อหนีลงไปข้างล่างแล้ว
ลงอีกแล้วเอา
อ้าเอามาจี้มาจี้
เอา มา
ยาก
ยาก อกูก็ยาก
ไม่ล้ม
กูก็ยากกูก็ไม่ล้ม
ยาก
กูก็ไม่ล้ม
กูเจ็บใจมึงตั้งงานดูแล้ว
ไม่
แล้วก็สายอะไรฉลุดก็ไม่รู้
อย่าของเขานะไปทำลายของเขาอีก
แม่
เดี๋ยวผัวของเดี๋ยวเดี๋ยวของผัวกูเสียนะ
อะไร
ไม่อะ
อย่าพูดจาหยาบคาย
ทำไมอะเจ้าของเครื่องเนี่ยคือผัวกู
แม่
เดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยววันนี้กูกลับกรุงเทพแล้วกูไปอยู่แล้วบ้านนอกอะกูไปเล่นกับคณะอะไรพี่ จงกลกูไปจงกลแล้วกูไปอยู่กับจังกันพวกมึงหรอก จะบอกหรือไม่บอก จะบอกไม่บอก เห็นไหมเห็นไหมดูลูกอะ กูเป็นแม่มึงนะ กูสั่งสอนมึงนะ
ไม่ได้สอนเลยนะมาสอนกูทำไมอ่ะกูไม่ได้ใช้มึงเหรอ
ถ้ากูรู้ว่ามึงเป็นลูกแล้วมาต่อล้อต่อเถียงตอนที่กูเจ็บท้องคลอดมึงก่อนที่จะคลอดมึงมากูจะพอมึงคลอดมึงปั๊บกูจะหักคอใส่ก็นอนลอยน้ำเลย
แม่ฟังให้ดีนะที่แม่คลอดไอ้หนูออกมา
เออ
รู้ว่าแม่ปากร้ายใจร้ายแบบนี้ไอ้หนูจะวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออกให้มันพังไปเลย
เออ พอดีเครื่องในกูพัง
ก็พังก็ตายหาไป
บอบย้อนอ่อนๆนะยิงหลอนหลอก
ไม่บอก
ยิ่งหลอนหลอกแม่ไม่บอกโดยดีจะตีทาม
จะเททา
เราเพนคนจนลง หลักเอยเชียงโคงขามเขาไล่ทางพุ่งขี่ตีไปพา ตีสมุนคุณออก
รัก
ลองว่าแม่ตกหัด
ชาชาลอแม่ตอบหัดหรือชาชัน
ลองว่าแม่ไอ้ตกหัด
หัดเฮว